ดาวมฤตยูย้ายวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่ นาที จะส่งผลอย่างไรกับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ เอามาดูพลังงานกันเนาะว่าคุณจะได้พบเจอกับ พลังงานแบบไหนชีวิตของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนอย่างหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายแล้วนะสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะนะดาวมฤตยูย้ายแล้วจะส่งผลอย่างไรกับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้จะเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนหรือว่าจะเป็นอะไรดีๆมาดูกันเลยค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่หลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะมันเหมือนกับว่าคุณมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะเอออะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปชีวิตใหม่อะไรใหม่ๆความสุขความสำเร็จโชคดีโชคลาภจะเข้ามาแทนที่นะดูเหมือนกับว่าคุณจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะโดดเด่นเหลือเกินในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวในเรื่องของการงานต้องบอกเลยใครนะที่มีหุ้นส่วนช่วงเวลานี้มีเกณฑ์เหลือเกินว่าหุ้นส่วนของคุณจะดี partner ของคุณจะดีนะทำอะไรโดยเฉพาะกับชาวคนที่ ต่างเพศกันนะฮะกับเพศตรงข้ามนะมีโอกาสว่าจะส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีทำให้การงานประสบความสำเร็จมันเหมือนกับว่าเข้าขากันดีนะหรือว่าอุดหนุนส่งเสริมเสริมบารมีกันดีทำให้การเงินการทองการงานประสบความสำเร็จด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยนะ คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณกัลยาณมิตรนะลูกหลานบริวารลูกน้องนะ อุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีหรือแม้กระทั่งคู่ของคุณนะถ้าทำงานร่วมกันนะทำธุรกิจร่วมกันก็ต้องบอกว่าอุด เอ่อส่งเสริมกันหนุนบุญกันเนาะทำให้ประสบความสำเร็จมีโอกาสมีเงินมีทองมีเงินไหลกองทองไหลมามีเงินไหลมาเทมามีเงินแบบว่าไม่ขาดมือมีเงินใช้ตลอดเวลามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บเหลือแบ่งปันเหลือไปทำบุญด้วยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เป็นไปได้ว่าเป็นสายบุญและแน่นอนว่าบุญกุศลจากการที่คุณสร้างบุญสร้างกุศลนะให้ทานบริจาคอะไรต่างๆหรือทำบุญทำกุศลมาตลอดเนี่ยก็จะส่งผลดีให้กับคุณด้วยนะต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้บุญกุศลแรงและจะส่งผลให้คุณได้เจอสิ่งดีๆรวมไปถึงในเรื่องของความรักโดดเด่นที่สุดนะต้องบอกมีโอกาสเจอเจอคู่บุญนะคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีโสดอยู่มีโอกาสเจอสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสชัดเจนมีโอกาสเจอคู่บุญ